อ้าว
Hello everyone, welcome to English on the Go by K P B L.
Hello, English on the go by K P B L วันนี้กำลังขับรถอยู่ฮะทำท่าไม่ได้นะ เฮ้ย ขับรถไปด้วยถ่ายทำไปด้วยอ่ะ อันตรายนะเนี่ย It's dangerous It's dangerous เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรีบถ่ายทำให้เสร็จโดยเร็วไวก็แล้วกัน วันนี้จะนำประเด็นมาฝากกันในเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยนะ ถ้าเกิดว่าเข็มขัดนิรภัยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า seat belt seat belt seat belt belt ก็คือเข็มขัด seat ก็คือที่นั่งก็คือเอเป็นเข็มขัดที่มันรัดกับที่นั่งอ่ะก็คือ seat belt นั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาเราจะคาดเข็มขัดนิรภัยนี่เวลาคาดเข้าไปเนี่ยจะไปคลิกมันอ่ะจะไปใส่มันอ่ะไม่แน่ใจแล้วว่าตอนนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร แต่ภาษาอังกฤษเราใช้สองคำนะที่ที่น่าสนใจก็คือจะบอกว่า to fasten the seat belt to fasten the seat belt อันนี้อย่างแบบแรก ถ้าเกิดว่าแบบที่สองก็คือจะใช้อีกคำก็คือว่า to buckle the seat belt to buckle the seat belt แต่ว่าจะถ้าเกิดว่าจะถอดออกนะฮะ ก็คือใส่ un เข้าไปข้างหน้า ก็กลายเป็นถอดออกเป็นคำตรงข้าม ก็คือ to unfasten the seat belt unfasten the seat belt หรืออีกอันหนึ่งก็คือ unbuckle the seat belt unbuckle the seat belt นะฮะ ทีนี้มาดูประโยคตัวอย่าง สมมุติว่าจะบอกว่า เฮ้ย ทุกครั้งที่ขับรถอะอย่าลืมที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยนะ Every time when you drive a car, don't forget to buckle the seat belt. Every time when you drive a car, don't forget to buckle the seat belt. To buckle the seat belt หรือ to fasten the seat belt ก็ได้เนาะโอเค ใกล้ถึงบ้านแล้วไปก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวคราวหน้าจะหาอะไรน่าสนใจมาแบ่งปันกันอีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับ English on the Go by K P B L. Bye. Take care.
Thank you very much for watching. Don't forget to click like, subscribe, and share.